ให้ท่านผู้ชมได้เห็น
But if you close your
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ Mr. TK Gamer Channel ครับ คือวันนี้ที่มาจะมาบอกว่าผมจะเล่นสอง ID ID ที่ 1 เติม VIP ID ที่ 2 ไม่เติม VIP นะ ID ที่เติม VIP จะอยู่ด้านซ้าย ไม่เติม VIP จะอยู่ด้านขวา ตามรูปนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ เนี่ย โอเค ID เนี่ย ที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ ผมจะไม่เติม VIP นะ ID นี้จะไม่เติม VIP เราจะมาดูกันว่า ถ้าไม่เติม VIP อ่ะ เราจะเจ๊งไหมหรือไง จะสร้างทีมโหเทพๆได้ไหม ไม่ต้องแปลกใจนะ เงิน 2,100 หามาจากไหน รูปขึ้นมา ประมาณนี้นะ เราจะมาดูกัน ไม่เติม VIP กับเติมจะเป็นไง มาปิดคลิปด้วยการ์ดด้วยตัวนี้ ชนกัน3ครั้ง มันจะเรียกเป็น2 3 4 แล้วก็5ครั้งที่3กดสิครับ รออะไรพี่น้อง กดไปครับลุยเอาไง มาไหม โอ้โห ไม่มาว่ะ ไม่เป็นไรครับ กูคืน 1 มา 2 มา 3 โอ้โห ไม่มา 3หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน ร้อน หัวร้อนนี่ ขอให้ติดก็พอ ติด เอ้ย ไม่พอ ไม่พอ เอาให้หมดเนี่ย กดมาครับ ก็มาบอกแค่นี้ว่าจะเล่น2 ID ID ที่ 1 เติม VIP กับ ID ที่ 2 ไม่เติม VIP นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะ เราจะมี2 ID ลืมบอกครับ ID ที่ไม่เติม VIP จะเปิดการ์ดทุกวันอาทิตย์นะ ID ที่มี ID ที่เติม VIP จะเปิดทุกวันจันทร์นะ ก็ประมาณนี้นะ โอเค ขอบายด้วยตัวนี้ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น ดูครับ ดูครับ ดู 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 บาย แค่นี้แหละ บาย แค่มาบอกว่า มาวันไหนบ้าง เจอกันคลิปหน้า โอ้โหโคตรดีว่ะ ดีใจ ดีใจ ว้าว ว้าว